สำหรับ 10 ด้านมืดของราศีมีนนะครับมาดูกันว่า 10 ข้อเนี่ยมีอะไรกันบ้าง สำหรับข้อแรกนะครับเขาบอกว่าราศีนี้เนี่ยเป็นคนที่ชอบหลีกเลี่ยงนะปัญหานะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนราศีมีนนั้นนะครับเป็นคนที่เก่งแต่ชอบหนีปัญหาของตัวเองนะแต่ก็มีความสามารถพิเศษอีกเช่นกันนะครับนะตรงที่สามารถให้คำแนะนำนะหรือว่าการแก้ปัญหาชีวิตของคนอื่นๆเนี่ยได้เป็นอย่างดีแล้วก็เก่งซะด้วย นะครับข้อที่2นะครับเขาบอกว่าคนที่เกิดราศีนี้เนี่ยชอบมีลับลมคมในนะครับนอกจากจะมองจากคนภายนอกนะหรือคนภายนอกมองคุณแล้วเนี่ยนะก็มันก็บอกว่า ก็จะมองว่าคนราศีนี้นะเป็นคนที่มีบุคลิกที่คบได้ยากนะครับนะเหมือนจะมีบางอย่างที่น่าสงสัยแอบแฝงอยู่ในใจอยู่เสมอนะก็มันเป็นคนที่ชอบลับลมคมในว่ากันอย่างนั้นนะครับ ข้อที่3นะครับก็บอกว่าราศีมีนเนี่ยนะชอบทำตัวเป็นปริศนานะแล้วก็มักจะมีอารมณ์ที่เปราะบางแฝงอยู่ในตัวของตัวเองด้วยนะครับนะข้อที่4นะครับก็บอกว่า ชอบใจลอยเป็นที่หนึ่งเลยนะครับนะมักชอบอยู่ในโลกแห่งความฝันนะหรือว่าความเพ้อฝันอยู่บ่อยๆนะครับข้อที่5นะครับนะจะพูดจะทำอะไรเนี่ยก็คลุมคลุมเครือเครือไม่ค่อยชัดเจนนะครับจะเรียกได้ว่าเป็นคนที่ขาดความชัดเจนในชีวิตเนี่ยก็ว่าได้นะครับ5ข้อไปแล้วนะตรงข้อไหนกับคุณบ้างนะครับนะหรือว่าแหมด้านมืดข้อไหนนี่มันใช่เลยหรือมันไม่ใช่นะพิมพ์มาช่องคอมเมนต์ได้นะครับข้อที่6นะครับเขาบอกว่าแหม คนราศีมีนเนี่ยนะขี้เกียจหลุดโลกนะจะบอกว่าขี้เกียจนะเต็มเต็มปากก็ไม่ได้นะครับแต่เป็นเพราะว่าคนราศีนี้เนี่ยแหมเป็นคนที่ไม่ชอบทำงานอะไรหนักๆนะ หนักไม่เอาเบากูก็ไม่เอา <laughs> นะหรือเขาเรียกว่าคนที่เกิดราศีมีนเนี่ยนะเขาบอกว่าไม่ชอบในการที่จะพบจะเจอภาวะที่ต้องถูกบังคับนะหรือว่าต้องให้มีความรับผิดชอบนะอะไรที่สูงๆเนี่ยไม่เอาไม่ไหวปวดหัวนะครับข้อที่7นะครับเขาบอกว่า คนราศีมีนเนี่ยนะมักจะมีความลังเลนะครับแล้วก็มักจะชอบหลอกตัวเองนะครับมักไม่ชอบยอมรับความเป็นจริงนะครับ มาดูกันข้อที่8นะครับเขาบอกว่าคนราศีมีนเนี่ยนะครับนะมักจะมีความอ่อนไหวเกินเหตุนะครับแหมเรื่องของอารมณ์เนี่ยจัดว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับสำหรับคนราศีมีนเลยทีเดียวนะครับคนราศีนี้นะมักจะมีอารมณ์สับสนอยู่บ่อยครั้งนะครับนะแล้วก็ยังเครียดได้สูงเพราะอารมณ์ที่อ่อนไหวนั่นเองนะครับมาดูกันข้อที่9นะครับเขาบอกว่า คนราศีมีนเนี่ยนะมักจะถูกหลอกนะครับหรือว่าถูกชักจูงไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควรเนี่ยได้อย่างง่ายๆเลยนะครับสำหรับเรื่องของความเพ้อฝันแล้วเนี่ยต้องยกให้ราศีมีนเลยนะจัดว่าเป็นตัวพ่อตัวแม่นะอาร์ตตัวพ่ออาร์ตตัวแม่เลยทีเดียวนะครับคนราศีนี้เนี่ยมักจะมีจินตนาการและก็พอใจที่จะอยู่ในโลกแห่งความฝันซะมากนะครับนะแล้วก็มักจะ หลงกลเนี่ยนะคนอื่นๆเนี่ยจนถูกชักจูงไปในทิศทางที่ผิดอยู่เสมอนะครับยังไงยังไงเนี่ยนะครับนะ ชาวราศีมีนเนี่ยนะครับอย่าลืมโลกแห่งความเป็นจริงด้วยนะครับอ่ะไปกันต่อข้อที่10นะครับ ข้อที่10เขาบอกว่าขาดความมุ่งมั่นและเอาจริงเอาจังกับชีวิตนะครับ เรียกว่าอาจจะเป็นเพราะว่า ชาวราศีมีนหรือว่าตัวคุณเองเนี่ยนะยังไม่เจอในสิ่งที่ชอบหรือความโลเลเนี่ยนะก็เลย มันอาจจะเป็นความโลเลนะครับก็เลยทำให้คุณเองเนี่ยแหมยังไม่เจอสิ่งที่ใช่สักทีนะครับเลยไม่กล้าทำในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยต้องการอยู่ลึกๆในใจนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าชาวราศีมีนเนี่ยนะครับนะรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรที่มันใช่สำหรับชีวิตเราเนี่ยลุยเลยนะครับมุ่งหน้ามุ่งตาเนี่ยลุยไปกับมันนะครับคุณเองจะเจอความสำเร็จและเจอสิ่งที่ดีนะคุณเองขอแค่มีกำลังใจแล้วก็อย่าโลเลนะครับแล้วก็อย่าหนีปัญหานะครับผมว่าแค่นี้ชาวราศีมีนเนี่ยนะน่าจะไปได้ไกลกว่านะราศีอื่นๆอีกต่างหากนะครับยังไงก็ขอบคุณราศีมีนเนาะนะครับกับ10ด้านมืดนะครับก็แวะเวียนกันมาฟังแบบเพลินๆนะครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมคลิปนะครับขอบคุณจากใจครับผม